อารีนาครับของสปปลาวกับเมียนมาในเกม Mobile Legends วันนี้เกมแรกเปิดหัวมาได้สวยงามเดี๋ยวมาดูว่าเด็กลาวจะตบเมียนมาได้ไหมหรือเมียนมาจะ จี จี ใส่เมียนมาจะตบสปปลาวมาดูกันว่าใครจะตึงกว่ากันเล่นกันสามเกมเต็มนะครับตอนนี้แชร์กันออกไปเมียนมาก็ไม่ยอมลาวเหมือนกันตอนนี้ก็ไล่แชร์กันหนักมากนะเมียนมาเมงกะลาบานะครับแล้วก็สบายดีสปปลาวนะครับสปปลาวอยู่ฝั่งสีเงินเมียนมาอยู่ในฝั่งสีแดงเมียนมา red team and สปปลาว blue team นะครับ get ready to go เอาละครับตอนนี้ในเกมแรกพร้อมแล้วไปลุยกันเลยสปปลาวกับเมียนมา let's go ลุย เหนือก่อนสิ่งอื่นใดตรงนี้ต้องวางทุกอย่างเพื่อดู arena วันนี้ครับเพราะว่าสปปลาวเปิดบ้านเจอกับด้านของเมียนมาครับ line up สปปลาวมี เอ เซเว่น ครับมีด้านของ เอ็ม วัน แอล เอฟ นะครับจาก อี บี เอส นะครับรอซี่จาก W ครับ Mindset ครับคนท้ายเป็นด้านของ อาลิงจาก เค เอฟ ซี นี่คือผู้เล่นของสปปลาวในฝั่งของเมียนมาครับตัวฟรูเดกอสครับเจ้าเก่าเวลาเดิมครับจากด้านของ W R ครับบูเบลลี่เนี่ยจากริซูครับแล้วมีด้านของเกมฟลาเปอร์ครับจาก บี อี จี ยู นะครับแล้วก็อินสเตอร์นะครับอินสเตอร์เซปชั่น อี เอ็กซ์ เนี่ยผลสุดท้ายเป็นด้านของสวรรจาก โอ เอ ที เอส เนี่ยนี่คือ line up ของเมียนมาเนี่ยสาวเราเปิดแบนทิ้งก่อนเลยครับแฟนนีอยู่ไม่ได้ครับตอนนี้กองมาแล้วรีบกดกองกันด้วยนะครับได้กองมาก็กดส่งให้นักพากย์ด้วยครับจะเป็นกำลังใจมากๆนะครับแล้วจะพากย์ให้เดือดๆในฝั่งของเมียนมาตัดหวานๆทิ้งออกไปครับสาวเราแบนเพิ่มเป็นแองเจล่าไม่ปล่อยแองหลุดเลยครับสาวเราครับตอนนี้คำม่วนจำปาสักนะครับมาแล้วครับแขวงไหนคอมเมนต์มาใครอยู่แขวงไหนคอมเมนต์มาเบิ่งจากนครหลวงเวียงจันทร์นะหน้าล่าสุดนี่เมียนมาบอกเมงกะลาบาแล้วเมียนมาเนี่ยเมียนมาบอกว่าอะไรนะอยู่อะไรนะย่างกุ้งใช่ไหมย่างกุ้งย่างกุ้งเมียนมาเนี่ยมีอยู่ตากด้วยมีอยู่นนทบุรีมีอยู่กรุงเทพนะประเทศไทยตรงนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาว่าดูจากที่ไหนและนี่คือ big match ในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับในฝั่งของเมียนมาครับเลือกแบนเป็นมอสโคครับไม่อยากเจอมอสโคครับใน meta เมียนมา meta เมียนมากับ meta ซอฟเราใครจะตึงกว่ากันในฝั่งของซอฟเราครับเปิดมาโนแลนก่อนเลยครับโอ้หยิบโนแลนมา jungle ครับในเกมนี้ครับต้องบอกว่าเมื่อวานในช่วงอ่าประมาณ หัวค่ำหรือเปล่านะครับ มีการ nerf โนแลนกระทันหันนะฮะ skill หนึ่ง skill สองนะครับจะโดนปรับนะครับเดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นปัญหาของสอบลาวหรือเปล่าในการหยิบโนแลนมาในเกมนี้นะครับในฝั่งของสอบลาวก็มีดับโนแลนมาพร้อมกับนั่งของไฮรอสนะครับโอ้เดี๋ยวเปลี่ยนยับโยกจากไฮรอสเป็นคูฟราและตามมาด้วยด้านของมาทิสครับเกมนี้มาทิส offlane ครับในฝั่งของเมียนมาหยิบมาเป็นครอสครับกับด้านของครอสนะฮะเกมนี้ต้องมาดูอะไรครับว่าเด็กลาวจะไหวหรือเปล่านะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยนะฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับช่วยกันแชร์นะครับเพื่อสนับสนุนนะครับอีสปอร์ตของ Mobile Legends ด้วยนะครับสวนเขตมาแล้วนะครับเมงกะลาบาเมงกะลาบาเมียนมาเมงกะลาบา fighting เมียนมานะครับสองเราสู้ๆนะครับเนี่ยเชียร์กันทั้งสองประเทศเลยนะคนไทยก็นะครับฝากดูแลความเรียบร้อยนะวันนี้นะประเทศไทยนะ ฝากดูแลความเรียบร้อยให้พี่หน่อยนะวันนี้ประเทศไทยเหมือนเป็นกาดอะ <laughs> เออเด็กไทยเหมือนเป็นกาดอะนะครับผมอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับอ่ะตอนนี้ในฝั่งของสองเราครับสองเราสามร้อยแปดสิบแปดคนดูส่วนเมียนมาสองร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับช่วยกันแชร์ออกไปนะครับยิ่งแชร์เยอะ community การแข่งของสองเราจะเยอะขึ้นเหมือนกับเมียนมาเหมือนกันเมียนมาถ้าแชร์เยอะก็มีการแข่งของเมียนมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะนั้นแล้วช่วยกันแชร์เพื่อสนับสนุนและผลักดัน e-sport mobile game ด้วยกันนะครับมาดูกันใน draft การแบนฮีโร่ในเกมนี้หน่อยครับในฝั่งของโซลาวนะครับก็เลือกมาเป็นนักยิงอาริเทลครับพร้อมกับ mage ตึงๆอย่างซาเวียนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเห็นซาเวียกลับมามีบทบาทมากขึ้นใน meta นี้นะครับในฝั่งของสองลาวครับส่วนในฝั่งของเมียนมาครับมาเลยครับดิกกี้ครับพร้อมกับมาวีจงและลาเซลอนครับเกมนี้ดิกกี้จะลงมิ่งนะฮะดิกกี้จะล้างซีซีหมดทุกอย่างครับแล้ว draft มาได้สวยด้วยเหมือนกันนะของเมียนมาครับเอาดิกกี้มาล้างตัวอย่างมาทิสแล้วก็ตัวอย่างด้านของซาเวียถ้าติด stun combo มาเนี่ยดิกกี้ล้างได้หมดเลยนะครับแล้วทั้งคูฟ่าเองก็ยังขัดลำบากแน่นอนครับเกมนี้ครับเอาเลยครับตอนนี้เกมแรกมาแล้วเดี๋ยวดูว่าใครจะตึงกว่ากันระหว่างเด็กลาวกับเด็กเมียนมา เด็กเมียนมา สุดแกร่งกับเด็กลาวสุดโหดนะครับจะเป็นในฝั่งไหนของขวัญก็ยังเด้งตัวขึ้นมาเรื่อยนะผู้ชม วี ไอ พี ที่เด้งตัวขึ้นมาซ้ายจอตรงนั้นฝากติดตามพวกเขาด้วยนะครับอ้าวตอนนี้มาแล้ว โอ้โหยังไม่ทันเริ่มครับตอนนี้สองเราจะห้าร้อยคนเลยครับมากันไวจริงครับสองเราครับช่วยกันแชร์ออกไปดูอยู่แขวงไหนคอมเมนต์มาสองเราแล้วตอนนี้เข้าสู่หน้าโหลดหน้าเข้าสู่สนาม arena ในคู่แรกอ่าในคู่ที่สองในเกมแรกนะครับสองเรากับเมียนมาตัดเข้าสู่สนามครับมาแล้ว
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
ยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่ arena ในเกมคู่ของสองเรากับเมียนมา
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
มาแล้ว เรามาดู line up ในฝั่งของสองเราครับไอเทลครับด้านของนักยิงเหลนทองครับ jungle เป็นด้านของโดนแลนโลมิงเป็นคูฟรายครับตรงกลาง mage เป็นด้านของซาเวียครับ offlane เป็นมาเทสครับในฝั่งของเมียนมาด้านบนนักยิงเป็นครอสครับแล้วโลมิงเป็นดิกกี้ครับตรงกลางเป็นครอสครับในป่าเป็นลาเซลอนครับส่วน offlane เป็นอาวิจง ดิกกี้ไปถึงก็ป่วนก่อนเลยครับโอ้ยชาเรนส์เรนเจอร์ครับดิกกี้ต้องวิ่งเลยครับโอ้แล้วมี alarm bomb ครับแต่ต้องระวังครับต้นเกมคูฟราค่อนข้างที่จะรุนแรงครับเอเซเว่นตอดก่อนเลยครับดาวบูเบอรี่ จะไปกดดันนักยิงครับโนแลน มี แฟกเจอร์ครับที่เป็น ultimate skill ครับที่ล้างซีซีได้ครับแต่โดนปรับเป็น cooldown นานมากกว่าเดิมครับ ได้รีโทเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้นเกมถือว่าสร้างความได้เปรียบในการเก็บเงินได้ดีครับในฝั่งของซอฟเรา นักยิงน่าสนใจครับอย่างรีเทลเกมนี้ครับขี่ดูคติด้วยครับ alarm bomb วางคือเลี้ยงดังรีเทลทันทีครับอ้าวแล้วเหมือนเมียนมาจะแก๊งก่อนเลยครับเอาเลยครับเลนทองมีปัญหาแน่นอนครับ ไล่กดซอฟเราแล้ว ในเลนกลางอาจจะลังเลในการดันกดดันในเลนทองของสองเราครับเบรกน้องกรอไว้ก่อนครับ skill combo ของซาเวียครับช่วงนี้นี่ซาเวีย late game แรงมากครับแล้วเป็นปัญหาด้วยครับเป็นตัว poke damage ด้านหลังได้ดีมากๆครับ เดินเกมกันอย่างต่อเนื่องครับโอ้ยด้านล่างครับไปเจอด้านของเฟกเจอร์ครับเรียบร้อยเลยครับเป็น first blood แรกของโดแลนเปิดเกมมาสองเราได้ first blood แต่ด้านบนเลนทองโยกหลบได้ครับแต่มี reverse time ของดิกกี้ไม่รอดครับโดนลาวบอมเข้าไปครับเป็นดิกกี้ที่ได้นักยิงของสองเราเสียไอริเทลไปเหมือนกันครับในฝั่งของสองเราครับ โอ้เมียนมาก็เริ่มเดินเกมไปเลนล่างครับส่วนสองเราแหมก็เพิ่มที่จะเดินเกมเล่นนั่งเล่นบนเหมือนกันแต่ว่าโดน gank กันคนเลนครับ เมียนมาก็ gank เลนล่างครับเออเขาไปครับเมียนมาก็ gank เลนบนครับสองเรา gank เลนล่างครับเอาแล้วดาวนี่ไหลจากซาเวียโนแลนเก็บเต่าไปได้แล้วเจออันเวสกิลของกรอนครับไล่ฉีด burst damage ในฝั่งของสองเราจานโกโจซาเวียหรือเกินไปแบ็กร็อกออนฟอร์มของอาวีจงลงมาเมียนมากับสองเราเบสิกการของครอสไล่เก็บกระดาวคูปรอไปได้ double kill จากเมียนมาครอสเอาเรื่องเลยครับในสองทีตรงนี้ครับ โอ้โหนี่ครับต้องสื่อสารกันแล้วครับในเกมนี้ครับ โอ้โนแลนเกมนี้ต้องฟาร์มต้อง gank หนักๆแล้วครับถ้าปล่อยให้เมียนมาเดินเกมแบบนี้จะไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับสองเรา แหมเข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจด้วยครับห้าร้อยคนดูครับ แชร์กันเข้ามาได้ครับ ฝากกดติดตามกันเข้ามาด้วยเราจะไปมุ่งสู่หนึ่งแสน support กันแล้ว คุณที่ติดตามกันครับอย่าลืมฝากกดติดตามมาด้วยครับคูฟรายครับชาเลนส์เรเซอร์อ้าวแล้วไปงัดได้ครับบอชิมบอลเบรกคอร์ดดิไอริเทลไมเซตยิงกดใส่ทูฟรูเดอะครอสครับโอ้แล้วดาวนิ่งไหลจากซาเวียมาไม่ทันแล้วเป็นไอริเทล เก็บครอสไปได้ซอฟเรามาถึงก็ใส่สุดเลยครับโอ้มีบอชิบอลของ เอ เซเว่น ครับบูเบอรี่ครับดึงมารีเวิร์สไทม์ครับโดนป่วนทันทีแต่คูฟราไม่หยุดที่จะเล่นดิกกี้ครับอารามบอมมาลาเซลอสมีแฟนทอมอยู่จะไหลเลยหรือเปล่ารีบที่จะกดดันผู้เล่นอย่างซอฟเราในเลนกลางมาโดนโนแลนเก็บออกไปครับกอสครับแล้วมีอันติเมตสกิลอย่างเด้าชามจอนี่ล้างเข้าไปอาริเทลเก็บดิกกี้ไปได้ สองเราเริ่มที่จะเดินเครื่องสู้กับหน้าของเมียนมาลาครับ โอ้โหสี่ต่อสี่ สามนาทีเดือดจริงครับสมน้ำสมเนื้อเลยครับในคู่นี้ครับ เป็นบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้เลยครับแล้วบอกเลยเป็นคู่สุดท้ายที่ตึงจัดเลยครับ เรื่องที่จะทักทายกันแบบเข้มข้นเลยครับในฝั่งของเมียนมาและซอฟลาว แหมมาทิสครับอยู่กับอวิจงครับช่วงนี้เอามาทิสไป offlane กันบ่อยมากครับ มี skill อย่างอาซูราฮูราครับคอยขัดคอยเบรกครับแล้วคูฟราชาเรนส์ราเวนเจอร์เข้าไปแล้วโดนครับด้านของเฟรเจอร์มาเจอด้านของมิสิกกอนจากครอนแต่ว่าโนแลนก็เก็บเรื่องของเมียนมาไปได้แล้วเสีย double kill ให้กับโนแลนเก็บกอนไปได้ เอาเมียนมาไม่ธรรมดาครับแต่ว่าสองเราไม่ธรรมดากว่าครับอุ้ยแล้วไปเปิดเตาทันทีดิกกี้วาง alarm bomb ครับชาเรนส์เรนเจอร์เช็คพุ่งเข้าไปครับด้านหลังมีซาเวีย combo เคลียร์ wave ครับต้องรีบเคลียร์ wave ให้ไวครับสองเรา ตอนนี้โนแลนตีเต่าก่อนเลยครับด้านบนคอร์สไล่กดใส่ไมเซ็ตไอริเทลต้องวิ่งยาวๆสถานการณ์ตรงนี้เมียนมาต้องรีบเข้าไป trace เต่าก่อนครับแล้วเอาวีจงเข้าไปโดนโนแลนครับกดมือได้ครับแล้วได้เต่าด้วยสองเราดาวนิ่งไหลจากซาเวียของสองเราพร้อมกับมาทิสไหลยาวๆดับเบิลคิวจากมาทิสของสองเราลาซีชูปาปีแล้วเป็น triple kill จากมาทิสของสปปลาว โอ้แล้วไปเสียให้กับหน้าของเมียนมาเหมือนกันก็มาทิสกลับไม่ได้ด้านบนคอร์สก็เจ็บหนักครับ โอ้โหห้านาทีนี่บวกกันเดือดจริงๆครับในฝั่งของซอมเราแล้วเมียนมาครับ โอ้ตอนนี้ late game ก็ต้องระวังไอดีเทลให้ดีๆเหมือนกันครับในฝั่งของเมียนมาแล้วครอสเองยังโดนกดเลนหนักแบบนี้ครับเข้าไปเบสซิงดัสใส่หน้าของอาลิงจาก เค เอฟ ซี ครับมีเติมมาด้านหลังเมียนมาแอนเดอร์ซินมาพร้อมกับโรมิงดิกกี้ต้องกดไทม์จอดีมาลาสลอต damage แรงกว่าเคลียร์ดาวซาวิออกไป เก้าต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้ในเลนกลางวุ่นวายไปหมดเลยครับแล้วทิ้งเลนด้วยครับสองเราต้องรีบเคลียร์ก่อนครับเพราะว่ากรอสเองก็รอเฝ้าเลนอยู่ดู timing ว่าจะเดินขึ้นไป gank ดีหรือเปล่าครับกูฟรากดชาเรนส์รอเวนเจอร์มาดิกกี้มีไทม์จอดี้ครับแล้วเสียทางด้านของคลอสในกับไอริเทลไอริเทลได้มาแล้วโดนตบเป็น double kill จากไอริเทลเก็บดิกกี้ไปได้โดนสองเราไล่ gank เลยครับเลนทองครับสองเราเอาเรื่องเลยครับลาเซลอสมาด้านหลังครับมี เอ เซเว่น ครับบอสที่บอลเบรกทันทีครับ tower เลนบน wave creep ดันสูงแล้วเป็นไอริเทลที่เคลียร์ tower เลนบนไปได้ครับตรงกลางเจอมิสติกกอสครับเรียบร้อยโดนฉีดทันทีเป็นกรอสเก็บซาเวีย หกนาทีที่เมียนมาก็จะเอาเลนกลางคืนเหมือนกันครับโอ้แต่ว่าในฝั่งของสองเรา damage แรงครับแบ็ครอคอนฟอร์มของวิจงเมียนมาแล้วสองเราในเลนกลางของไฟอีกแล้วครับอาซูล่าอูล่าออกมาได้เพราะว่าคอนซิลของคูฟราครับ สามตัวสี่ตัวนี่เต็มไปหมดครับในเลนกลางครับอ้าวติดด้านของ passive ของวีจง โอ้วีจงนี่ถ้าตีครบ stack นี่คือจะดูด เอช พี เลยครับจะยืนได้นานด้วยครับโอ้แล้ว tower เลนกลางเป็นของเมียนมาครับได้บนครับแต่เสียกลางครับสองเรา โอ้เมียนมาตอนนี้นี่แชร์กันไปเยอะมากๆครับขอบคุณเมียนมาด้วยครับเมงกระบายครับ ใครที่คิดว่าเมียนมาชนะพิมพ์เมียนมาใครที่คิดว่าสองเราชนะพิมพ์สองเราแล้วดิกกี้เสียไทม์จอดี้ไปแล้วครับโอ้โหแต่ว่าครอสยังเบสิกดันอยู่ครับเข้าไปกดใส่ผู้เล่นของสองเราสาเวียโดนครอสยิงหล่นไปครับแฟนทอมของลาเซลอสเข้าไป combo แต่ติดบอลที่วอนของคูฟราแล้วเป็นโนแลนกดแฟกเจอร์เคลียร์ลาเซลอสมาแล้วครอสได้คูฟราตรงกลางเดือดเดือดแล้วตรงเต่าตรงนี้มีผู้เล่นของสองเราอยู่ครับเด็กลาวจะปล่อยเต่าให้กับเมียนมาหรือเปล่าครับซ้ายโนแลนอาจจะเข้าด้านหลังแต่เคลียร์ wave ด้านบนก่อนจะเอาเต่าแต่ต้องมีตัวโซนให้ครับไม่มีคูฟ้าจะเล่นลำบากครับดิกกี้วาง alarm bomb ดักไว้ก่อนเลยครับพร้อมกับ reverse time ครับแล้วดาวนิ่งไหลจากซาเวียเติมมาแล้วเป็นโนแลนเก็บต่อไม่ได้ดิกกี้ไปหลุดตำแหน่งตรงนั้นแล้วเสียดิกกี้ให้กับโนแลนของสปปลาว อาซูล่าอูลามาทีต้องนำออกมาทันทีครับ โอ้ตอนนี้ปัญหาของสองเราคือเลนกลางครับต้องเอาให้ได้ครับเมียนมาโดนไอริเทลครับกดด้านของเฮฟวี่คอสโบครับเกือบครึ่งหลอดครับหลังเกมแรปเปอร์ครอสเบสซิ่งนัดใส่ไอริเทลยังไม่มีกันไกลภาพอาจจะเล่นยากหน่อยครับ โอ้เมียนมาก็เอาเรื่องครับแต่ลาวหน้าไลท์นี่คือคอมเมนต์กันหนักมากครับอย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ หกร้อยคนดูเท่านั้นครับนี่ครับฝากกดแชร์เข้าไปถึง หนึ่งพัน คนครับ หนึ่งพัน คนต้องมาครับแล้วดิกกี้ไปเสียไทม์จอนี่โอ้ชาล้างไปแล้วครับ เอ เซเว่น ครับบล็อกด้านล่างมาแบ็กสตรองคอนฟอร์มของอาวีจงเมียนมาต้องถอยทันทีเสีย tower กับสปลาวในเลนล่างอีกแล้วครับอู้เดินเกมดีครับสปลาวเกมนี้ครับแต่เมียนมาต้องใจเย็นครับ ตอนนี้ใครเชียร์ลาวพิมพ์เชียร์ลาวได้เลยครับใครเชียร์เมียนมาพิมพ์เมียนมาครับ ในเลนบนครับครอสครับเคลียร์ tower มาเจอมาทิสเข้าไปเบรกแต่ไม่สามารถที่จะกัน tower โอ้จากเมียนมาได้ครับ โอ้การที่มีตัวอย่างกรอสเลยครับประเด็นคือแนวหลังจะแรงมากครับถ้าได้ยืนฉีดครับแต่ในขณะเดียวกันฝั่งของสองเราก็มีซาเวียเหมือนกันครับ แต่ damage มันจะต่อเนื่องครับในฝั่งของเมียนมาครับ team fight อาจจะต้องระวังหรือต้องเคลียร์ mage ออกไปก่อนครับแล้วดิกกี้อีกครับตัวปัญหาที่คูฟราชาร์จไม่ได้แล้วเบสิกนัดยัดใส่ไม้เซ็ตกับโอ้ครอสต้องสลับตัวออกไปครับบูลลี่โซนมายาวๆมีอารามบอมดักไว้ทุกพุ่มเลยครับทำให้คูฟราไปเล่นในพุ่มไม่ได้ครับเพราะว่ามีอารามบอมครับ คือเนี่ยครับตัวอย่างนิกกี้เนี่ยจะแก้ตัวโซนอย่างคูฟ่าได้ดีครับถ้าเราวางเนี่ยครับวางระเบิดแบบนี้ครับหรือวาง alarm bomb นี่ครับทำให้คูฟ่าเนี่ยแอบชาร์จในป่าไม่ได้ครับ ปัญหาเลยต้องไปเคลียร์ alarm bomb ให้กับคูฟ่าครับแล้วให้คูฟ่าเนี่ยไปจุ่มป่าไว้ก่อนเลยครับตอนนี้ชาร์จเข้าไปไม่ถึงกับ เอ เซเว่น ทักทายอวีจงก่อนเลยครับด้านบนโนแลนทำ wave สูงเพื่อที่จะเล่นลอดครับตอนนี้อวีจงต้องรีบกลับไปเคลียร์ครับ ในฝั่งของเมียนมาเนี่ยมี offlane อย่างอวีจงคือเคลียร์ wave ไวแล้วบินเติมไฟได้ทันครับเพราะนั้นแล้วถ้าจะ gank ต้อง gank ตอนนี้เลยครับเราดูครับเข้าไปแล้วครับมี damage ที่หนักหน่วงแล้วเป็นโนแลนสเก็บมาได้ของวีจงไปสองลาวได้ offlane ก่อนเลยครับ alarm bomb วางมาคอสกดเบสิกดาใส่ไปเลยของสองลาวมีโนแลนวิ่งออกสายมาหลังมี damage ที่หนักหน่วงโดนดิกกี้บูบรีต้องแยกตัวออกไปครับแฟนทอมของลาเซลอสออกมาอัสราอูลาของมาทริสเบรกลาเซลอสไว้ครับ โอ้สองลาวเปิดรอเลยครับตอนนี้ครับหน้าไลท์บอกลาวต้องชนะอะไรครับแล้วเมงกะลาบามาเยอะเลยครับเมงกะลาบาเมียนมา เจอเฟกเจอของโนแลนแต่ damage อัดเข้าโนแลนแรงจัดลาเซลอสเก็บโนแลนแล้วไอเซลเก็บดิกกี้ไปได้มิสซิกัตยิงฉีดมามาทิสไหลเก็บหน้าของครอสมาแล้วเป็นคิวจากมาทิสเก็บหน้าของกอนออกไปแบ็กซ์ดราก้อนฟอร์มเล่นกับไมเซตกดนะของเพอร์ดิฟายยัดใส่และเรียบร้อยปิดฉากจากอาวีจงเมียนมา โอ้โหสุดจัดเลยครับวีจงเติมทันดาวนิ่งไหลจากซาเวียเคลียร์ wave ยังไม่มีใครได้ลอดครับ โอ้นี่คือเกมแรกเท่านั้นครับนี่เกมแรกเท่านั้นครับเด็กลาวกับเด็กเมียนมายังตึงเลยครับตอนนี้เลือกที่จะเปิดหลอดลายครับในฝั่งของเมียนมามี เอ เซเว่น ครับคอยโซนให้ครับคูฟราต้องระวัง skill ของหลอดด้วยครับลานเซลอสโยกขวามาเช็คป่าโดยใช้ Phantom Blade เช็คทันทีครับซ้ายวีจงเติมบนเคลียร์ wave ทำสูงก่อนครับก่อนที่จะเล่นหลอดครับในฝั่งของเมียนมามีการตอดใส่ เอ เซเว่น จะเอาโลมิ่งและเอาจริงจังแต่มีเฟกเจอร์ของโนแลนไปเบรกคลอสก่อนครับ โอ้ไปโดนตอดแบบนี้เนี่ยเหมือนจะเข้าทางเมียนมาหรือเปล่าครับเมียนมาตรงตรงจงใจให้สองเราเนี่ยโลในการที่จะเล่นหลอดครับอ้าวแล้วไปเจอเบสิตันของคลอดครับเรียบร้อยล้าน damage เป็นลาเซลอสเก็บซาเวียทีมไฟไม่ดีเลยครับคูฟ้าชาร์จไม่โดนบอลชิบอลของคูฟรา fail ไปครับเอเซเว่นเจ็บหนักมาแล้วเรียบร้อยครอสเกมเราคูฟราไปได้เมียนมาการันตีหลอดตัวนี้แน่นอนเลยครับไปปล่อยให้กับเมียนมาได้โซนได้เล่นแล้วเคลียร์หลอดทันทีครับ โอ้ไปเสียตัวอย่างโลมมิ่งครับแล้วก็ไปเสียตัวอย่างเมดครับแล้วได้หลอดด้วยครับเมียนมาครับเลือกที่จะเล่น fight ก่อนแล้วเข้าหลอดครับนี่ครับ ต้องระวังให้ดีครับเพราะว่าการเดินเกมของเมียนมาค่อนข้างจะน่ากลัวครับแล้วโดนโนแลนเข้าไปใส่ครับเฟรกเจอร์ไม่แตกครับลาเซลอถอยมาได้ โอ้ตอนนี้ธงเมียนมาครับธงลาวครับเต็มไปหมดเลยครับโดนอสุราอูราเข้าไปไล่เก็บงานเสียนักยิงเหมือนกันในฝั่งของเมียนมา โอ้เสียนักยิงไปครับแต่ว่าเมียนมาเองก็ส่งหลอดมาเลยครับ ในสถานการณ์ตอนนี้ สิบสอง นาที สิบแปด ต่อ สิบห้า ครับเด็กลาวต้องเอาหน่อยแล้วครับหลอดมา ในเลนกลางแล้วอาวีจงไปโดนปิดแล้วปีเฟรกเจอร์กับคูฟรายครับลอด damage เก็บไปได้ได้ดาวีจงแต่ตรงกลางยังหายนะอยู่ครับมีลาซี่ชูบาบีอยู่คนเดียวที่เบรกหลอดอยู่ครับโนแลนเข้าไปเจอรีเวอร์ไทม์ลานเซลอสเข้าไปแล้วบอลชิวของคูฟรามีอารามบอมของดิกกี้คอยวางตอด เอช พี ในฝั่งของซอฟลาว โอ้เกมนี้อาร์ทิน่าก็แทบจะเอาไม่อยู่เหมือนกันครับเพราะว่าคือมีตัวอย่างกอสด้วยครับสิ่งที่จะต้องออกมากับอาร์ทิน่าอย่างเกาะทองครับน่าสนใจครับเพราะว่าต้องกัน ultimate skill ของกอสอย่างมิสซิกัสด้วยครับ ไอรีเทลครับเคลียร์เวฟในเลนกลางคูฟราวัชกิบอลเบรกกันทีครับแล้วตอนนี้ครับทีมงานของเมียนมาเหมือนจะอยากจะชนกับสองลาวอีกครั้งครับ มีอารามบอม สองเม็ดนี่ก็เจ็บหนักครับคือต้องระวังครับในการเดินป่าเอาแล้วไปเจอครับเฟกเจอร์ของโนแลนลวงคลอครับโอ้ซอปาบาลาว อู้ตัดสินใจได้ดีครับโนแลนครับแล้วหายเลยครับเสียครอสไปแล้วครับเมียนมาจะไม่มี damage เล่นครับใน team fight ตอนนี้เด็กลาวจะเอาความได้เปรียบตรงนี้เล่นกับเมียนมาต่อหรือเปล่าครับแล้วกดดันนะของเมียนมาลาวครับ โอ้โหดูครับตอนนี้มีปัญหาแน่นอนครับสอบลาวครับเพราะว่าซาเวียครับไปไหนครับโอ้โหและงานเข้าแน่ๆครับต้องเอาความได้เปรียบตรงนี้แล้วไปเล่นก่อนครับสอบลาว โอ้โหงานเข้าเลยครับแบบนี้เล่นสี่คนครับแล้วดูครับซาเวียต้องรีบกลับมาให้ทันครับ สิบสามนาที โอ้ต้องบอกว่าสิบสามนาทีที่เป็นเกมของเมียนมาแล้วก็สาวลาวแล้วการเงินไม่ได้ห่างด้วยครับสูสีมากครับแต่ว่าสาวลาวเองเนี่ยเหมือนจะ มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าครับเพราะว่าต้องใช้ Wi-Fi เล่นครับในห้อง arena ครับใช้เน็ตโทรศัพท์เล่นไม่ได้ครับต้องบอกแบบนี้ครับเพราะว่าห้อง arena เนี่ยมันเป็นห้องการแข่งขันครับถ้าไปใช้เน็ตตัวเองเล่นเนี่ยงานหยาบแน่นอนครับ โอ้นี่ครับแล้วความโหดร้ายของ arena คือนี่ครับหลุดคือแบบหลุดไปเลยครับนี่แล้วแล้วมันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้เลยครับก็ต้องเล่นสี่คนเลยครับตอนนี้ครับ โอ้หลานเซลอสครับสองเราต้องเดฟให้ได้ครับแล้วก็รอเล่นหลอดแล้วก็ต้องหาวิธีการเล่นในสี่คนตรงนี้ก่อนครับ ยิงขอกลับไปครับอาวีจงอ้าวไป cancel มาทิสครับ โอ้ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเมียนมาอาจจะรู้หรือเปล่าครับเหมือนเมียนมาจะยังไม่รู้ด้วยหรือเปล่าว่าซาเวียยังออกมาไม่ได้ครับ โอ้งานเข้าอะไรครับตอนนี้ครับแต่สกอร์ยังสูสีครับของเราถือว่า score kill ยังนำอยู่แต่การเงินตามไปแล้วครับ สามพัน ครับแล้วเมียนมากล้าเล่นแล้วครับเหมือนจะรู้ครับแล้วเล่นรอดดิมีอวีจงเปิดแบ็กดราก้อนฟรอมครับคอยโซนให้แล้วเสียรอให้กับเมียนมาหลานเซนลอสเก็บหลอดไปได้แล้วยิงตอดด้านหลังมาทิสอัสราราครับไบเซตต้องถอยครับตัวแบกของทีม พยายามอย่าให้ไอดีเทลโดนครับโอ้ยแล้วดาวนี่นะจะซาเวียแล้วซาเวียมาครับลาเซลอสแฟนทอมมีการกายภาพของไอดีเทลแล้วเรียบร้อยโนแลนเก็บมาหน้าของลาเซลอสไปได้เป็นสิ่งนั้นของคอนเข้าไปนำใส่ผู้เล่นของสองดาวแล้วเมียนมาบุกกระนำแล้วเป็นหน้าของครอสเก็บคู่ฟลอไปได้ เอาละครับตอนนี้สองดาวเลือกที่จะเล่นต่อดับเบิลคิวจากครอสเก็บโนแลนและนี่คือเมียนมาครับ อุ้ยซาเวียมาได้แล้วครับตอนนี้ครับซาเวียกลับมาครับในสถานการณ์ที่ตึงเครียดเลยครับ โอ้ตอนนี้เจ็ดร้อยสี่สิบแปดคนดูครับต้องให้กำลังใจสองเราครับกลับมาได้แน่นอนครับต้องดูครับแต่เมียนมายังบุกไม่หยุดครับกดถามจอร์ดี้ใส่อาริเทลแล้วเรียบร้อยครับครอสเก็บดอกอาริเทล ราเซ่ชุบปาปีต้องเคลียร์เวฟในเลนล่างแล้วเมียนมารีคอใส่ไปแล้วครับมีหลอดครับเคลียร์ทาวเวอร์ฟิกเกอร์มิสซิกัตมาเสียทาวเวอร์แบ็กซ์รอกอนฟรอมของวีจงเมียนมาต้องการปิดเกมให้ได้แล้วเกมนี้เมียนมาจบไม่จบแล้วเรียบร้อยเมียนมา winner ในเกมแรกครับ โอ้โห ต้องบอกว่า ต้องยอมเลยว่าเล่นสี่คนนะสองเราเกมนี้เนี่ยโอ้โหยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสองเราด้วยนะโอ้โหแล้วเมียนมา winner ไปแล้วครับในเกมแรกอ่ะเดี๋ยวยังไงนะครับรอดูเกมต่อไปว่าสองเราจะกลับมาได้ไหมผมเชื่อว่าสองเราได้กลับมาได้เดี๋ยวต้องดูกันส่วนเมียนมาก็ทำได้ดีเนี่ยไงก็ฝากติดตามด้วยและนี่คือเกมแรกเมียนมาและสปปลาว